อยากจะเก็บรีไว้เลยใช่ไหมคะ
ลี่อย่างไรให้ดูแพง ลี่อย่างไรให้ดูแพงก็คือนี่
แม่ต้องหาผัวก่อนหนึ่ง
ต้องรับสมัครผัวนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แบมบี้ไปเรื่อยนะคะ ก็ได้รับเกียรติมารับน้ำชาที่บ้านคุณสุมณีนะคะ คุณสุมณีคือใครคุณสุมณีคือไฮโซชื่อดังหรือว่าที่มีฉายาว่าบาร์บี้เมืองไทยนะคะ ก็ขอขอบคุณกระทรวงนางงามนะคะ ที่รับเชิญให้เรามานั่งจิบชาด้วย แล้วก็มาชมบ้านคุณสุมณีกันค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ ชั้น 7
เพิ่มระดับความเข้มข้นของชาโดยใช้ชาชนิดเดียวกัน 100 องศาเซลเซียส แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับระยะเวลา
ใช่ถ่ายเก็บไว้เลยค่ะถ่ายเป็นวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆงานวายกันยัง มีชาลูกค้าคุณมากแบบว่า
ตามหลัก พลังของอัญมณีก็คือ
ขอบคุณ PR จากบัวหวาน
นางงามพาตัวแทนน้องนางงามมาด้วยนะครับเฟิร์ส เป็นคนที่ชนะเลิศการประกวดนางงามระดับโลกมาแล้วมิสอินเตอร์คอนเป็นคนไทย ชนะแล้วสามารถเป็นนางแบบเพชร
ไม่ทำอย่างนี้ค่ะลูกเดี๋ยวมันออกสีมันไม่งาม ปีนี้
เราไปไหนกันคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปมีเดียทัวร์บ้านคุณสุมณีกันนะคะ
ว้าว
ไปดูอ่างทองคำนะคะ แล้วก็ เตียงนอนทองคำนะคะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
ได้นะคะ อ่างทองคำ 24K นะคะ ลงได้
ราคาคะ
ราคาตอนนี้น่าจะ10กว่าเนาะ แบบมากขึ้น
ขึ้นลงไม่สะดวก
ใช่ท่านก็เลยอยู่ชั้น2
อ๋อสะดวกกว่า
ตึกนี้มี10ชั้น อันนี้เป็นชั้นที่9
แต่เมื่อก่อนก็อยู่ตรงนี้จริงๆ
ใช่ อันนี้คือใช้จริง ห้องนอนท่านจริง ทุกอย่างคือใช้จริงหมดเลย ซึ่งแบบลูกชาย
หมู ปิ้ง
ท่านบอกว่าจะเก็บเป็นพิพิธภัณฑ์รองเท้าเลย
อยากจะเก็บรีไว้เลยใช่ไหมคะ
ลี่อย่างไรให้ดูแพง ลี่อย่างไรให้ดูแพง ก็คือนี่ like a ชักโครก
เข้าอ่างค่ะ
อ่างทองคำค่ะ
ไปเข้าไปเลยค่ะอ่ะ จะนั่งจะโพสอะไรเต็มที่เลยระวังของขวนแค่นั้น
ได้ค่ะตา
ระวังแบบอะไรขวนมันเป็นรอยแค่นั้นระวังแค่นั้นเอง
อีหมัวเลยเหรอ เกียวพัตตาเหรอ หรือดูอื่นๆไหม
20 ล้าน
ขออนุญาต
โอ้ยปังมาก
ที่มูลค่า19 ล้าน
19 ล้าน
นั่งได้
หนูคูณเข้าไปสิ ต้นไม้ชนิดหนึ่งโฮโฮลี่เป็นต้นเล็กๆ
เป็นต้นที่มันยากโตยาก
ใช่ค่อยๆสูง
โต๊ะนี้นะคะ 19 ล้าน ไอ้เก้าอี้ sorry
ตอนนี้น่าจะเป็น20กว่าล้านแล้ว เพราะว่าถ้าประมูลมาเป็น10 ปีละ
เตียงนี้มีมูลค่าไหมคะ
มากค่ะประเมินไม่ได้เลยมาจากเมืองจีนเหมือนกัน แล้วก็เวลาท่าน ใช่ค่ะ ท่านก็เมื่อก่อนเนี้ย เวลาท่านเนี่ยประมูลของท่านก็นอนประมูลบนเตียงเนี้ยกับสามีมีโทรศัพท์ จากลอนดอนบ้างจากเจนีวาบ้างว่ามีชิ้นนี้มา ก็จะโทรเคาะราคากันโดยโทรศัพท์เครื่องนี้ นอนประมูลเครื่องเพชรกัน
นอนประมูล
นะ
ชิโนโซลีป่ะ
ข้างล่างเลยนะ
ของที่นี่ทุกชิ้นมี story แล้วก็มีมูลค่า
เรื่องราวใช่แล้วมูลค่าเนี่ยก็คือล้าน up อย่างเมื่อกี้เราก็ได้ชมแล้วเป็นในส่วนของเก้าอี้นะคะ ราคา 18 ล้านตอนนี้
ตอนนี้ก็ 20 กว่าล้านละ
ใช่เพราะว่าเมื่อท่านประมูลมาเมื่อ 15 ปีที่แล้วนะคะ
อืม อืม
ต้นไม้ฮวงโฮลี่นั่นเองเป็น
แล้วทองคำตอนนี้
24K เป็นที่อาบน้ำของท่านนั่นเองนะคะ
เลิศเนาะ
เลิศจะมีบ้านอย่างนี้ใช้จริง
ก็คือใช้จริง
ท่าน
แม่ต้องหาผัวก่อนหนึ่ง
ต้องรับสมัครผัวนะคะ
ห้องพม่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพม่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ เป็นเฟอร์นิเจอร์พม่าหมดเลย
แต่เหมือนจีนเลยอะ
ก็บางชิ้นอาจจะ ส่งคืนกับบริษัทประมูล เพราะว่า คุณท่านก็มีลูกชายคนเดียวเนอะหลานก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่คิดว่ากำลังจะทำอะไรต่อ
โอ้
สวยมาก คือตอนแรกเห็นไหมเนี่ยเป็นห้องพม่าก็จะมีเนี่ยพวกพม่าอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ
ทุกอย่าง story มีเรื่องเล่าหมดเลยอะมีมูลค่ามากนะคะ
เนี่ยขายได้หมดเลยฉันพานี่เขาชื่ออะไรอะชอบเรียกเขาสไปซี่ตลอดเลยอะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณบุ๋มปนัดดา
อยู่ข้างบนไงบนบ้านไงเอาลูกลงมายัง
ไม่ใช่ เขาชื่ออะไรนะ ฉันจะ
ไป
วันนี้พาคุณสไปซ์ทัวร์บ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญสายมูค่ะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นสายมูแบบขั้นสุด
วันนี้ขออะไรคะ
ทุกอย่างโดยรวมทั้งหมด นี่พระนอนก็คือนอนกินสบายใช่ไหมคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ มีกินมีใช้
อืม
มีกินมีใช้นั่งกินนอนกินซะ
นั่งกินนอนกินค่ะ สาธุนะคะ เดี๋ยวเราจะพากระทรวง
เป็นไงบ้างคะทุกคน ทุกอย่างคือมี story มีเรื่องเล่าหมดเลยอะมันเลิศเนาะแล้วเราก็ขอบคุณนะคะที่เปิดบ้านให้เราเข้ามาชมแล้วก็ได้ชมเครื่องเพชรด้วยนะคะก็ขอขอบคุณคุณสุมณีและทีมงานด้วยนะคะขอบคุณค่ะ